การนะครับ เดี๋ยวเปิดแมสก่อน คุณครูชื่อ ครูนิกนะครับ หรือคุณครูพิชิตไร่ขามนั่นเอง สอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับจำหน้าครูนิกได้ไหม นี่หน้าตาครูนิกเป็นแบบนี้นะครับ แต่คุณครูจะขออนุญาตใส่แมสนะครับทำไมคุณครูต้องใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้ เราจะออกไปไหนมาไหนนะครับ เราก็ควรต้องสวมแมสเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปติดเชื้อหรือ ไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยไปรับสิ่งที่มันไม่ควรที่จะมาอยู่ร่างกายเรานั่นเองนะครับ คุณครูจะขออนุญาตใส่เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่า เวลาเราจะออกไปไหนมาไหน ไม่ประมาทนะครับ ควรสวมแมสตลอดนะครับ โอเคไหมแต่นักเรียนไม่ต้องสวมแมสก็ได้นะ นักเรียนอยู่ในบ้าน อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เอ่อเราจะมา อยู่ในรายวิชานะครับ สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ พบกับครูนิกเพิ่งเคยเจอหน้ากันเลยใช่ไหมตั้งแต่เปิดเทอม วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ ไม่ต้องใช้สมุดอ่าบางคนยังนั่งกินอยู่เลย แซ่บไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการนะครับ สุขบัญญัติสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการคืออะไรนะครับ แล้วมีไว้ทำไมเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณครูถาม นักเรียนคนไหนสามารถตอบได้ ก็ให้อนุญาตเปิดไมค์และตอบได้นะครับ ห้าม ช่วงนี้ห้ามเปิดไมค์เพื่อมาคุยเล่นกันนะครับ สามารถเปิดไมค์ได้เฉพาะตอนที่ จะตอบคุณครูได้นั่นเองนะครับ โอเคไหม ส่วนสอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา คุยแลกเปลี่ยนความคิดกันอีกทีหนึ่งนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการคืออะไร ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าสุขบัญญัติก่อนดีกว่า สุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการนะครับ สุขะมันก็คือคำที่มาจากสุขาลักษณะนะครับ ก็คือ ความพวกความสะอาดนะครับ การดูแลร่างกาย สิ่งของนะครับ ร่างกายตัวเองสิ่งของบัญญัติคืออะไรล่ะ บัญญัติก็คือสิ่งที่เขากำหนดขึ้นมานั่นเองนะครับ รวมกันแล้วสุขบัญญัติก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องปฏิบัตินะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของตัวนักเรียนนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ ร่างกายเราเนี่ยสะอาดนะครับ ทั้งร่างกายแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้นั่นเองนะครับ ก็คือความสะอาดนั่นแหละเนาะสรุปสั้นๆนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการนะครับก็จะมีหัวข้อทั้งหมดสิบอย่างนั่นเองนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือการดูแลรักษา ร่างกายและของใช้ให้สะอาด ยากไหมอันเนี้ยข้อหนึ่งมีใครทำไม่ได้บ้างไหม ไม่น่าจะมีเนาะการดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดก็คือการอาบน้ำนั่นเองนะครับอาบน้ำอย่างน้อยนะครับอาบน้ำอย่างน้อยก็คือวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องอาบน้ำหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าถ้านักเรียน นักเรียนเองเนี่ยครูแนะนำว่าควรอาบน้ำอย่างน้อยสองครั้งนะครับหนึ่งคือตอนที่นักเรียนตื่นนอนหรือก่อนมาโรงเรียนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยสะอาดสดชื่นพร้อมมาเรียนแล้วก็พร้อมทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ครั้งที่สอง ก็คือตอนที่นักเรียนก่อนนอนนะครับในเมื่อนักเรียนมาทำกิจกรรมในแต่ละวันแล้วเนี่ยร่างกายนักเรียนก็จะมีสิ่ง สกปรกเอ่อ เหงื่อหรือสิ่งต่างๆที่มันติดตามตัวนักเรียนไปเนี่ยเราก็ควรอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะได้นอนหลับอย่างสบายนั่นเองนะครับ เล็บมือเล็บเท้าถ้าเราไว้ยาวๆเกินไปมันจะทำไงมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับเราก็ควรตัดเล็บให้สั้นไว้นั่นเองเพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนั่นเองนะครับ ถ่ายอุจจาระ ใครใครไม่ชอบถ่ายอุจจาระมั่งชอบอั้นอุจจาระอุจจาระคือของเสียที่ร่างกายเราต้องการขับถ่ายออกมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปอั้นมัน ถ้านักเรียนปวดอุจจาระต้องทำไงก็ต้องไปเข้าห้องน้ำนะครับอย่าไปเลียราดก็ไม่ได้นะต้องไปต้องไปถ่ายในห้องน้ำไม่ดีนะครับ ไม่ต้องอั้นไว้จนถ่ายใส่กางเกงในไม่ดีนะไปห้องน้ำนะครับไม่ต้องอั้นไว้เนาะ ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นคืออะไรลูกอันนี้ก็คือการดูแลเป็นของใช้และเสื้อผ้านี่คือของใช้ใช่ไหมเสื้อเนี่ยก็คือของใช้กางเกงก็คือของใช้แมส นี่ก็ของใช้ไหมของใช้เหมือนกันนะครับ แมสควรเปลี่ยนทุกวันไม่ควรใช้ซ้ำนะครับส่วนที่เป็นผ้าก็สามารถซักได้แล้วก็มาใช้ใหม่ได้แต่ต้องรอให้มันแห้งให้มันสะอาดก่อนนะไม่ใช่ไปเอาเปียกๆมาใส่นะครับ จัดเก็บของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสุขปัญญาก็คือความสะอาดความเรียบร้อยนะครับยากไหมเนี่ยข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วมีใครทำไม่ได้มีไหม ข้อที่หนึ่งสรุปสั้นๆก็คือการ
ไม่มีค่ะ
ดูแลร่างกายให้สะอาดแล้วก็พวกของใช้ที่เราใช้เนี่ยให้สะอาดก็พวกเสื้อผ้าแล้วก็สิ่งของที่เราใช้นั่นเองนะครับ อย่างที่สองมีใครรู้บ้าง อย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองก็คือการรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับมีใครฟันหลอ ไหนหยีฟันสิดูที่ใครไม่ค่อยแปรงฟันแสดงว่าฟันนักเรียนจะต้องเริ่มร่อยหลอไปแล้วมีใครฟันหลอไหม
หนูไม่หนูหรอค่ะแต่ว่าฟันน้ำนมหนูหลุดค่ะ
อ๋อเป็นปกตินะครับที่ฟันน้ำนมของเราเนี่ยมันจะหมดอายุการใช้งานและมันสามารถหลุดออกไปเองได้ไม่เกี่ยวกับว่าเราไม่ได้แปรงฟันหรือไม่ได้เราดูแลไม่ดีนะครับเพื่อที่ฟันแท้เราจะได้ขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติอย่างที่สองก็คือการแปรงฟันนะครับก็คือทำให้ฟันให้แข็งแรงนะครับแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะครับ การแปรงฟันควรแปรงอย่างน้อยนะครับวันละสองครั้งนักเรียนสามารถ แปรงได้มากกว่าสองครั้งก็ได้นะ ทำไมต้องเป็นสองครั้งล่ะ ครั้งแรกนะครับก็คือ ครั้งตอนที่นักเรียนตื่นนอนนะครับเวลานักเรียนนอนเนี่ยนักเอ่อนัก เอ่อเชื้อโรคแบคทีเรียที่นักเอ่อมันสะสมในปากเนี่ยมันจะทำให้มีกลิ่นปากนะครับเวลานักเรียนไปคุยกับใครหรือ พูดคุยกับใครอาจจะทำให้มีกลิ่นได้นะครับเราก็ควรแปรงฟันหลังตื่นนอนนั่นเองครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่สองควรแปรงตอนไหนมีใครตอบครูได้ไหมครั้งที่สอง ตื่นนอนแล้วอีกทีหนึ่งแปรงตอนไหนดี
ก่อนนอนค่ะ
ตอนไหนนะ
ค่ะ
ก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะ
อ่าโอเคเก่งมากปรบมือ
ตอนเช้าค่ะ
ครั้งที่สองนะครับก็คือควรแปรงก่อนนอนนั่นเองนะครับ ทำไมต้องแปรงก่อนนอนเพื่อที่ จะได้นำเศษอาหารนะครับเศษอาหารหรือสิ่งที่สกปรกที่มันติดอยู่ตามซอกฟันเนี่ย ออกไปให้หมดนั่นเองนะครับมันจะได้ไม่สะสมมากจนเกินไปในระหว่างเรานอนนะครับ หรือนักเรียนสามารถแปรงมากกว่าตอน
ตอนมืดแปรงทุกวันเลย
เช้าและตอนเย็นก็ได้นะครับแปรงได้ทุกครั้งหลังนักเรียนทานอาหารถ้าแปรงได้แบบนั้นเลยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งทำให้ฟันนักเรียนสะอาดและแข็งแรงนั่นเองนะครับ ฟันน้ำนมหลุดหักไม่เป็นไรแต่ถ้าฟันแท้หลุดหักเมื่อไหร่ มันไม่มีขึ้นให้นักเรียนแล้วนะเพราะฉะนั้นดูแลฟันตัวเองให้ดีนะครับ นอกจากการแปรงฟันแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับเช่นพวกใครที่ชอบทานลูกอมนะครับลูกกวาดคอฟฟี่หรือขนมหวานๆเนี่ย สามารถทำให้นักเรียนฟันผุได้อยากฟันผุไหม ถ้าไม่อยากฟันผุหนึ่งต้องทำยังไงแปรงฟันนะครับสอง หลีกเลี่ยงการทานลูกอมหรือลูกกวาดหรือขนม ของหวานมากจนเกินไปนะครับยากไหมสองอย่างนี้ทำได้ไหมเอ่ย สองอย่างมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
ที่คุณครูบอก มีอะไรบ้างสองอย่างที่การ
ได้ค่ะ
อาบน้ำ
มีอะไรบ้างเอ่ยสองอย่างมีใครตอบได้ไหม
พูดดัง
แปรงฟัน
อาบน้ำ
อ่ามีแปรงฟันและอีกอย่างหนึ่งละการดูแลฟันอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
อาบน้
หนึ่งแปรงฟันและสองทำอะไรลูก
อาบน้ำค่ะลูกค้าหรือทอฟฟี่หรือขนมหวานเหนียวเหนียวค่ะ
ไม่ทานลูกอมค่ะ
อ่าดีมากไม่ทานลูกอมมากจนเกินไปนะครับใครที่ชอบทานลูกอมลูกกวาดก็ ทานได้ไหมทานได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันมากเกินไปเนาะทานให้อยู่ในความพอดีนะครับ เราไปดูอย่างที่สามกันดีกว่าอย่างที่สามของสุขบัญญัติคืออะไรเอ่ยก็คือการ
พอกินเสร็จก็ต้อง
คืออะไรการล้างมือนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายนั่นเอง
ยัง
ทำไมต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารและขับถ่ายนะครับ หนึ่งเขาบอกว่าให้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารใช่ไหม มือเราเนี่ย มือเราเนี่ยเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเลยนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าเราต้องใช้มือเนี่ยในการจับสิ่งของต่างๆไม่ว่า จะเป็นดินสอราวบันไดหรือสิ่งต่างๆเนี่ยนักเรียนใช้มือจับทั้งหมดเลยไม่มีใครใช้ คอศอกไปจับดินสอไม่มีนะ มีใครพิลึกไหม ครูบอกไม่อยากให้ใช้มือจับเอานี่เลยดินสอนี่พอศอกเขียนหนังสือมีไหม ไม่น่ามีใครพิเรนแบบนั้นเนาะ
ข้อสอบมา เอาข้อสอบไป
อ่ะมือเนี่ยเราไปสัมผัสสิ่งของต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราไม่สามารถมองเห็นเชื้อโรคที่มันอยู่ในมือเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนรับประทานอาหารก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ล้างมือให้สะอาดก่อนนั่นเองนะครับ
ล้างมือ
แล้วก็หลังขับถ่ายทำไมหลังขับถ่ายเราต้องล้างมือด้วยล่ะก็เพราะว่าการขับถ่ายเนี่ยมันคือการที่ร่างกายเนี่ยมันนำของเสียนะครับนำของเสียของที่ร่างกายเราไม่ต้องการออกมาข้างนอกแล้วเราก็ไม่ต้องเอามันกลับเข้าไปนะครับเช่น
น้องกระปุกค่ะ
ตอนเราถ่ายเสร็จเราใช้มือล้างเอ่อ อวัยวะเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นล้างเสร็จแล้วเราก็สิ่งสกปรกมันก็ติดมาตามมือเราเราก็ควรไปล้างมือด้วยนะครับถ้าใครไม่ล้างมือเนี่ยมันอาจจะมีเศษ ปัสสาวะหรือเศษอุจจาระติดมือมากับมือด้วยเพราะฉะนั้นก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับก่อนออกจากห้องน้ำนั่นเอง ผ่านไปสามข้อแล้วต่อไปข้อที่สี่ สุขบัญญัติอย่างที่สี่ก็คือ การรับประทานอาหารนะครับให้สุกและสะอาดนะครับ การทานอาหารให้สุกและสะอาดคืออะไรนะครับ
และหนูก็
การทานอาหารให้สุกก็คือการที่นำ วัตถุดิบ สิ่งของไอเช่นผัก เนื้อหรือสิ่งต่างๆเนี่ยนักเรียนควรไปทำให้มันสุกก่อนนะครับก่อนมามารับประทานนะครับเพราะว่าการผ่านความร้อนเนี่ยคือ การทำให้ เชื้อโรคมันตายไปแล้วก็
โลก
อ่าใช่แล้วมันทำให้เชื้อโรคเนี่ยตายไปนะครับเราค่อยนำมารับประทานนะครับนอกจากสุกแล้ว มันจะต้องมีความสะอาดด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าอ่ามีน่องไก่น่องหนึ่งโอ้โหน่ากินมากเลยปรุงสุกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน่องไก่น่องนั้นน่ะมันล่วงใส่น้ำคลองไปแล้วหล่นน้ำคลองไปแล้วนักเรียนจะเสียดายไปหยิบขึ้นมากินไหม
เพราะสกปรก
ไม่นะครับเพราะว่ามันไม่อะไรเอ่ยมันไม่สะอาดแล้วนั่นเอง
ค่ะ ไม่ค่ะ
นะครับ
ไม่ค่ะ
โอเคดีมากนอกจากจะ สุกแล้วต้องทำไมด้วยสะอาดนะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่เคยเรียนอาหารห้าหมู่ยังเอ่ย
เคยแล้วค่ะ
อ่าอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างก็ทานให้มันครบเนาะ
เคยแล้วค่ะ
ดีมาก อย่างที่ห้านะครับคือการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุรานะครับ การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่แล้วก็สุราสิ่งของพวกนี้นะครับมีผลเสียต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับบุหรี่ก็ทำให้เป็นมะเร็งนะครับสุราทำให้มึนเมาแล้วก็อาจจะทำเป็นตับแข็งได้เป็นพิษสุราเรื้อรังได้นะครับ
อ่าเอาดีๆไป
ยาเสพติด ควรหลีกเลี่ยงนะครับร่างกายเรามันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเอาไอ้สิ่งของที่มันทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมเนี่ยเข้ามาในร่างกายนักเรียนนะครับร่างกายเรามันไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้เราต้องดูแลร่างกายเราให้ดีนะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุรานะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงนั่นเองนะครับ เอาไปดูอย่างที่หกดิ
เพราะอาจจะ
อย่างที่หกคืออะไร
เพราะอาจจะ
อย่างที่หกก็คือการสร้างความสัมพันธ์ให้ครอบครัวมีเอ่อให้เกิดความอบอุ่นนั่นเองนะครับ
ครอบครัว
สุขบัญญัตินอกจากจะดูแลร่างกาย
สอง
ดูแลร่างกายให้สะอาดดูแลเครื่องใช้ให้สะอาดดูแลเรื่องการรับประทานอาหารแล้วยังมีในเรื่องของ ความสัมพันธ์หรือจิตใจนั่นเองนะครับถ้าครอบครัวนักเรียนมีความสุขเนี่ยร่างเอ่อจิตใจเราก็จะเบิกบานนะครับเราก็จะทำให้เราเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะครับร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ทำยังไงดีมีใครตอบครูได้ไหมไหม การสร้างความสัมพันธ์เราจะทำยังไงดีสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีทำไงดีมีใครตอบครูได้บ้างเอ่ย
บอกดิ
ออกไปเที่ยวค่ะ
อ่าปรบมือใครตอบอ่ะชนันทิดาใช่ไหม ใช่อ่าวิลลี่กูดเก่งมาก
ค่ะ ไปจุดไปเที่ยวครับ
การไปเที่ยวกับครอบครัวก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวนั่นเองนะครับนอกจากการไปเที่ยวแล้วมีอะไรอีกมีใครตอบได้บ้างไหม
เที่ยวทะเล
นอกจากไปเที่ยว
ไปเที่ยว ทานอาหารร่วมกัน
นอกจากไปเที่ยวแล้วมีอะไรอีก <laughs>
เล มกันครับ
อ่าโอ้โหเสียงใครมาบอกทานข้าวพร้อมกันคนไหนเอ่ย คนไหนเอ่ย
เออก่อนครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะทานข้าวพร้อมกันชื่ออะไรนะ
เช้าก่อนครับ
อ่ามาก่อนโอเค very good ปรบมือเก่งมากถ้านักเรียนกล้าตอบแบบนี้โหครูดีใจมากเลย
บันไดไว้
มันจะได้ นักเรียนจะได้เป็น
เอาบันไดไว้แต่เนี้ย
ความคิดของตัวเองด้วยนะครับ ดีมากที่กล้าแสดงออกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นะครับการสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวเนี่ยก็คือ ให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะตอนนี้ตอนคุณครูอธิบายให้นักเรียนปิดไมค์นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวนะครับก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆภายในครอบครัวเช่น
อยู่กับพี่เพียวได้ไหม
ไปเที่ยว ทานข้าวร่วมกันหรือออกกำลังกายร่วมกันนั่นเองนะครับ ต่อไปอย่างที่เจ็ดนะครับอย่างที่เจ็ดสุขบัญญัติที่เจ็ดก็คือป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาทนะครับ อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดจากความประมาทไม่ระมัดระวังนั่นเองนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่เลยนะครับ แต่มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุถ้านักเรียนมี การระมัดระวังนะครับเช่น การใช้
หมวกกันน็อก
สิ่งของมีคมเราควรระมัดระวังให้ดีแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยไม่วางทิ้งวางขว้างนะครับ
ถามว่าใครตาย
ต่อไปอย่างที่แปดนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ การออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีเจ็ดวันเราออกวันเว้นวันก็ยังดีนะครับก็จะได้อย่างน้อยเนี่ย สามวันต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ยังดีร่างกายเราจะได้สร้างภูมิต้านทานให้กับโรคต่างๆแล้วก็ร่างกายเราจะแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับคนที่เป็นโรคหอบหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
แรง
มันจะยิ่งสร้างภูมิต้านทานให้เราหายจากโรคพวกนี้ได้นะแต่ว่าต้องออกกำลังกายด้วยความพอดีไม่หนักจนเกินไปนะครับ
นี่ใครก็ได้ไปเอาของให้หน่อยมี skeleton
มีใครออกกำลังกายทุกวันบ้างเอ่ยมีไหม
หนูค่ะ
ชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะชยะชนันธิดาอีกแล้วโอ้โหคนนี้ เก่งมาก
หนูค่ะ
มีใครอีกนะ
ปั่นจักรยาน
อ่า
แชร์
ดีมากนะครับใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำยกนิ้วให้เลย very good เยี่ยมมากนะครับการออกกำลังกายไม่จำเป็นจะต้องออกทั้งวันก็ได้นะครับเอาแค่ให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เริ่มได้ออกแรงได้ขยับตัวนะครับไม่ใช่ขยับนิ้วเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่การออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายก็ไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับชวนครอบครัวไปออกกำลังกายบ้างก็ได้นะครับ เอาไปอย่างที่เก้านะครับทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่สม่ำเสมอนะครับนักเรียนคนควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ กับความต้องการของร่างกายการที่เราร่างกายเรานอนน้อยเนี่ยจะทำให้ เอ่อเราเป็นคนขี้หงุดหงิดได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรนอนอย่างน้อยแปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงนะครับแล้วแต่ว่านักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมอะไรมาแต่ละวันถ้าเหนื่อยมากก็นอนเยอะหน่อย ถ้าไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ ไม่ได้ใช้แรงเท่าไหร่ก็นอนวันละแปดชั่วโมงต่อวันก็ได้นะครับ ทำกิจกรรมกับครอบครัวก็ทำให้จิตใจแจ่มใสได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปอย่างสุดท้ายแล้ว อย่างสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับ มีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับคืออะไรเอ่ยก็คือการกำจัดขยะภายในบ้านนะครับทิ้งขยะในที่ รับรองก็คือทิ้งที่มันอยู่ในถังขยะนั่นเองจำเป็นจะต้องทิ้งขยะเก็บขยะแค่ในบ้านไหมไม่จำเป็นนะครับ
เคยช่วยยายเอาขยะไปทิ้งค่ะ
จิตสำนึกต่อส่วนรวมก็คือเวลานักเรียนออกไปข้างนอกบ้านตัวเองนะครับข้างนอกเห็นขยะที่มันทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเราก็สามารถที่จะเก็บและนำไปทิ้งได้ให้มันถูกที่นั่นเองนะครับไม่ต้องอายที่จะทำความดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีเนาะทำความดีก็ไม่ต้องมีใครเห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ หมดและสิบสุขบัญญัติสิบประการ ยากไหมเอ่ยมีใครจำได้บ้างไหม
จำได้บ้างค่ะ
จำได้บ้างเดี๋ยวคุณครูจะส่งไฟล์ให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเอาไว้ทบทวนนะครับว่าสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยสิบประการมีอะไรบ้างนะครับ
คุณครูค่ะ ครูคะวันนี้ต้องทำการบ้านไหมคะ
อ่ะ ระหว่างนี้นะครับคุณครูสอนเสร็จแล้วนักเรียนสามารถเปิดไมค์เพื่อพูดคุยกับคุณครูได้แล้วนะ
ครูคะวันนี้ต้องทำการบ้านไหมคะ
วันนี้
สองสอง
วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ วันนี้เราเจอกันชั่วโมงแรกใช่ไหมวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ คุณครูให้หนึ่งวันเราไม่ไม่มีการบ้านเนาะ ไม่ใช้สมุดไม่ใช้อะไรเลย แต่ว่า คุณครูมี เอ่อคุณครู อยากจะขอความร่วมมือกับนักเรียนทุกคนนะครับ ให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ ให้แข็งแรงอย่า ให้ไม่สบายหรือเป็น อะไรไปนะครับ เพื่อที่จะได้มาเจอกันตอน เปิดเทอมนั่นเองนะครับ
อยากให้เปิดเทอมแล้วว่าอยากรู้จักคุณครู
มีใครมีอะไรจะถามคุณครูไหมเอ่ย ก่อนคุณครูจะไปวันนี้หมดชั่วโมงแล้ว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยจำได้หมดเลยสิบข้อไม่มีใครสงสัยอะไรเลย
ไม่มีค่ะ
โอ้เด็กปหนึ่งปีนี้เก่งมาก ไม่มีอะไรจะถามเลย
จะเปิด ค่ะครู
เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตถ่ายรูปกับพวกเราทุกคนหน่อยนะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดกล้องนิดนึง เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เด็กหญิงออนชลักษ์เปิดกล้องให้คุณครูหน่อยนะครับ ปัณวัฒน์เด็กชายปัณวัฒน์นะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนเปิดกล้องให้คุณครูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เด็กชายอาชวิน เด็กชายอาชวินเปิดกล้องให้คุณครูหน่อยนะครับโอ้โหหล่อมาก อ่ะเดี๋ยวคุณครูนับแล้วนะ ยิ้มพร้อมกันนะโอเคไหมเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
พร้อมยัง เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกัน พร้อมยัง แปด
แล้วครับ
เอายังพร้อมยัง สาม
ผมแล้วครับ
สอง มีใครยังไม่เปิดกล้องมีไหม มีไหมอ๋อเปิดหมดแล้วเนาะอ้าวพร้อมกันเอาใหม่สาม สอง มีใครยังไม่ยิ้มมีไหม มีไหมมียังมีไม่มีเนาะอ่ะ เอาจริงแล้วนะครูเอาจริงแล้วนะ เอาพร้อม สาม สอง เอาจริงยัง เอาจริงนะเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันจริงๆแล้วนะครับสาม สองหนึ่งเอายิ้ม โอเค ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วัน จันทร์หน้าเวลาบ่ายสองโมงนะครับ เออลืมไปว่าวันเสาร์นี้เราอาจจะได้เจอกันนะครับอาจจะได้เจอกันวันเสาร์นี้เลยนะครับเพราะว่าจะวันเสาร์นี้อาจจะชดเชยตารางสอนวันจันทร์แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกับครูนิกใหม่นะครับ ตอนเวลาบ่ายสองนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชดเชยวันเสาร์ไหม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครูคนนี้เขาเข้าใจเด็ก
อยากเรียนชดเชยวันเสาร์